สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มสมาชิกคนเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงกงใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเซิร์ชคำว่า KMM ขีด CH ก็ได้ค่ะสำหรับใครคะ่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครคะ่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกคะ่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะที่ใช,ช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จะเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถที่ข้างล่างตรงนี้สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปแล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกบนหมู่ตรงนี้ค่ะเราจะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มค่ะบริการตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะเลื่อนลงมาค่ะข้างล่างตรงนี้ค่ะลิงก์ค่ะเราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเราเปิดกลุ่มขึ้นมาเลยค่ะคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ ามาใส่แถบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม100นะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะแสดงว่าเราทําการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจํานวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทุกหมด5ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ำ1บาทสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งเมื่อเติม1,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่อมอีก2%ด้วยนะคะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะเป็นชิลเพค่ะเติมขั้นต่ำ20บาทค่ะสูงสุดไม,สไม่เกิน1 0ส0บาทต่อครั้งค่ะเมื่อเติม5,000บาทขึ้นไปรลับโบนัสเพิ่มอีก5%ด้วยนะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราค่ะอยากจ่ายผ่านทูมันนี่วอลเลตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถที่จลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะเป็นแอปบังเปลวอเลทค่ะก็เช่นเดียวกันเลยนะคะดําเนินการแอปบังเป w วอเลทของเราจะเสร็จสิ้นเลยเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์ค่ะจากแอปบังเป w วอเลทมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้เลยค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทําการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทําการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าเลยยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้นะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถทิ้งแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คาว่าแอดเ a มเอ็ม i ีดทก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็มาเลือกคําสั่งซื้อนะคะแล้วก็มาใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวดาลางตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะตรงนี้ค่ะเราก็สามารถคลิกขั้าลอกนิ่งตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนไปเราขออ่าขอไปค่ะส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับประทานค่าคอมมิชชั่นอี้ปเนด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า Google p l a y แล้วก็ p p Store และพิมพ์คำว่า k m k g h com ก็ได้ค่ะ เราจะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะตอนนี้ยอดสมาชิกคนเข้ากลุ่มนอ้อยอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่121คนเนาะเดี๋ยวขันลีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางเว็บไซต์เขาดําเนินการให้เราไหวมากๆเลยค่ะเพียงไม่กี่นาทีเองค่ะยอดก็ขึ้นมาเป็น258คนแล้วค่ะจากร้อยกว่าคนเนาะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMMT h ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะเราเข้ามาใช้เราเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดใคก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ